ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ห้ามกราคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก ห้าเก้าสาม หกเจ็ดห้า ครับส่วนเลขล่างก็ออกสามหกเนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทาง เป็นจังสี่พี่น้อง ครับบนวิ่งรูดแปดกับเก้า ก็หลุดเนาะครับเนาะ ส่วนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด เจ็ดก็มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาบน นะครับ จับคู่ก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ก็ถือว่าหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลุดก็คือหลุดเนาะครับเนาะ ครับ ธรรมดาพี่น้องก็มีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ อืม เป็นมั่วๆ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ บนวิ่งลูดนะครับ แปดกับเก้านะครับ แปดสี่ แปดห้า ครับ ครับเก้าสี่เก้าห้านะครับ ลองนะครับเด้อตัวรองตัวกันเนาะครับเนาะ ลองเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับตัวรอง ครับ นี่คือบนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบื้องล่างครับ ล่างวิ่งลูดนะครับ ครับล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ครับลองนะครับเนาะ ครับตัวรองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ ครับพี่น้อง ครับบนแปดกับเก้าเน้นแปดสี่แปดห้า เจ็ดโอ้แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้าลองเจ็ดสี่เจ็ดห้านะพี่น้องเนาะบน ล่างเจ็ดกับแปดนะครับ เน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่ง ลองเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ครับคนริมทางนะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าปังๆเนาะครับเนาะ เข้าแตกบนล่าง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับมาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่ง มาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม